สวัสดีจ้าปอเปาสวัสดีค่ะ ปอเปา สวัสดีค่ะหน่อย นี่ยิงปอเปา มื้อนี้นะจ้ามื้อนี้เฮา มาสวนกันนะจ้า มาพร้อมได้ยิงเปาเปาจ้าแล้วก็ไปเขียวค่ะ กำลังห่อหัวอยู่อันนี้สวนอ้อยนะคะ สวนอ้อยของข้าเจ้า นะคะวิวบรรยากาศ ทงไฮทงหน้าเด้อจ้า เลี้ยวผิดแล้วลูกอย่างนี้
ว่าบาไก่เลย มาใช้วิ
ไกลบ่ ตอนนี้
อีลาเดียบิด
มาแต่สาย เพิ่งมาแต่โรงเรียนนะคะ บอจ้ะ ตอนนี้กำลังสิไปสายค่ะ
ไปไสคะ
คุณครูเฮ็ดหยังให้กินคะมื้อนี้ แกงสร้างใส่หยอนย่าง
เขารู้จัก
อ้าว ต้มจืด มีหยังแหน่
อีหลากินแค่ละกับหวังไงอีหลากินหวังไงบอกเลย
อ๋อเป็นจั่งใดบัดนี้
แซ่บบ่
อร่อย
อืม
อ้าวแล้วอยู่บ้านคือบ่เห็นกินล่ะคะ
จำได้เลย
หึ
จำได้เลยอ่าน
<laughs> ย้านป้าน้อยอาย
อายอิหยังอะ
เป็นหยังป้าน้อยคือสิอาย
เป็นหยังฉันคือต้องอายเธอกินแครอท
อืม
ไปเลยจ้าถ่ายเอาดากโลดจ้า ถ่ายเอาก้น หั้นนี่เขาเจ้าสีแล้วแล้ว อันนี้เรากำลังไปเบิ่งอิหยังจ้ารถสีข้าวแม่นบ่
อืมดิ อืมกิน